สวัสดีครับวันนี้วันที่ 15 เดือนมิถุนายน 2565 นะครับ วันนี้เราจะพามารู้จักกับตัวนี้ครับ ตัว ล้อของ CCHAND ครับทำมา เขาบอกว่ามันเป็นรุ่นอะไร Rover นะครับ Rover Classic ก็น่าจะไปไว้ใส่กับตัว Land Rover นะครับ เป็นล้อขนาด 1.9 นะครับ ก็วัสดุของมันเนี่ยทำมาจากอลูมิเนียมนะครับแต่ว่านี่ผมก็แกะไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นรุ่นอื่นเนี่ย มันก็ยัง แกะได้นะเนี่ย แกะดูดีกว่าวะ เดี๋ยวแกะดูนะครับ นี่ก็เลย ขออนุญาตแกะถุงเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแค่ฟิปล็อกนะผมนึกว่ามันจะเป็นซีลไว้นะครับปกติล้อแบบอื่นเขาก็จะมาในแพ็คนะครับสามารถที่จะแกะเอามาชมได้นะครับอันนี้มันก็จะเป็น มาแบบนี้ในหนึ่งถุงก็จะ มี เนี่ยก็จะมีล้ออยู่4อันนะฮะแล้วก็จะมีดุมไม่ใช่มี ตัว น็อตนี่น็อตมันหลุดออกมาจากในนี้แหละ น็อตนี่ขนาดตัวล็อกนะฮะขนาด M2 นะครับ M2 คูณ 6นะครับ5ตัวนะฮะ อันนี้มันก็วัสดุก็คือทำมาจากอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียม เป็น ถ้าเกิดว่าใส่กับเอเลนโรเวอร์น่าจะสวยนะเพราะว่ามันเป็นรุ่น โรเวอร์นะครับผมก็น่าจะมันประมาณนั้นนะโรเวอร์ ก็ความกว้างของตัวเนี้ยก็ไม่ดูแล้วไม่กว้างมากนะประมาณอันนี้26มิลนะครับความกว้างของตัว วงในเนี่ย26มิลอันนี้มันเป็นออฟเซ็ตแบบบวกนะครับก็คือ บวกหรือลบเนี่ยก็เดี๋ยว แจ้งบอกสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับคือออฟเซ็ตบวกก็คืออีหน้าเนี่ย อีหน้าของตัว ล้อแม็กเนี่ย มันจะมีการแบ่งตรงกลางเนี่ยตรงครึ่งล้อเนี่ยก็เป็นตัว เป็น center นะครับถ้าเกิดว่ามันยื่นมาฝั่งเนี้ย มาฝั่งที่มันเป็นข้างหน้าเนี่ยมันก็เป็นออฟเซ็ตบวกนะครับถ้าเกิดว่าตัวดุมเนี่ยตัวดุมมันยื่นมาข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็นออฟเซ็ตลบนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับก็สวยดี เป็นของ CCHAND นะครับ Rover Classic 1.9 Beadlock นะครับเป็นล้อขนาด 1.9 นะครับ แล้วก็อีรูตรงกลางเนี่ย 4.2 มิลนะครับรูตรงนี้ ที่มันเป็นสำหรับใส่แกนล้อเนี่ยเผื่อว่า ใครอยากจะเอาไปเป็นข้อมูลว่าเอ๊ะแกนล้อเราใหญ่กว่าไหมจะใส่ได้ไหมก็คือตรงรูตรงกลางที่สามารถที่ใส่แกนล้อไปแล้วล็อกเนี่ยก็คือ 4.2 มิลนะครับ ทำจากอลูแล้วก็ ชุบอโนไดซ์นะครับอโนไดซ์สีเงินนะครับ ของ CCCHAND นะครับงาน ของ CCCHAND ก็จะเป็นงานที่ มีความละเอียดแล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็คุ้มค่า กับฝีมือของเขานะครับ ก็ข้างหลังนี้ก็จะมีโลโก้ CCCHAND ด้วยนะ เดี๋ยวผมก็จะมีตัดเอารูปชัดๆสลับเข้าไปให้ดูด้วยนะครับ ก็ สวยงามนะครับใส่มีใช้น็อตยึด5ตัวนะครับเดี๋ยวลองแกะเดี๋ยวผมจะลองแกะมาดูนะครับว่า มันจะเป็นยังไงบ้างนะข้างในเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี้เราจะมาดู รายละเอียดกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบล้อแบบสมบูรณ์นะครับ หน้าตาก็เป็นประมาณนี้ ข้างหลังก็จะเป็นสีดำนะครับ มีโลโก้ CCCHAND ดุม 12 มิลนะครับแล้วก็ใช้ตัวยึดน็อต 5 รูนะครับ ใช้น็อตขนาด M2 นะครับ M2 คูณ 6 นะครับ ก็พอแกะมาปุ๊บก็จะเป็นทั้งหมด 3 ชิ้นประมาณนี้นะครับ ฝาด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นอลูนะครับ ชุบอโนไดซ์นะครับ สีเงิน นี่ ก็สวยงามนะครับก็เป็นล้อแบบแนวคลาสสิกนะครับ Rover Classic ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆนะครับ เรียบๆแล้วก็แหวนตรงกลางนะ ไม่กว้างนะเป็นแบบว่าผมว่าน่าใส่ล้อเล็กๆแล้วก็ สวยแบบคลาสสิกนะครับ26 มิลเองนะ แล้วก็ตัวนี้ นี่ก็ทำสีดำเป็นอลูเหมือนกันนะครับก็เป็นเรียบๆอย่างนี้เวลาใส่มันก็จะอยู่อย่างนี้ นี่อยู่กลางนะนี่ แล้วก็ยึดด้วยน็อต M2 คูณ 6เนี่ย5ตัวนะครับใช้ตัวหกเหลี่ยมเบอร์ 1.5 นะครับ ก็ เล็งแล้วก็ไขเลย ก็ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ออกมาประมาณนี้
In May, the City Council removed strict nationwide regulations.
ชืบหมุน
Legal backing of the government and religious expression in public places.
สวยงาม คุ้มค่า
Here's Lindsay Mallett of the Has been trying to stir
ครับก็ได้ดู ตัวรายละเอียดของล้อกันไปแล้วนะครับของตัว Rover Classic นะครับจาก CCCHAND นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามของเรานะของเรามี 4 ช่องทางในการติดตามนะครับก็มี Facebook YouTube Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับใช้ชื่อเดียวกันก็คือ RC Scale Thailand นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็เบอร์ 0814911989 นะครับแล้วก็ Line นะครับ HD ฮ่องกงนะครับเดี๋ยวตอนท้ายจะมีขึ้นมาให้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผมเอครับ
Speaks about the peace of Midsummer.